สวัสดีครับผม โฟกัส กิตติคุณนะครับ AF12 จากค่าย YESiAM ครับ เปลี่ยนฟีลกันบ้างนะฮะ ฟังลูกทุ่งกันหน่อยนะครับผม โอ้โห วันนี้คนน่ารักเยอะเลยนะครับ ชูมือได้นะครับผม ชูมือสวยๆ น่ารักที่สุดเลย เจ้าฮู้บ่ว่าเจ้านั้นเฮ็ดหยังใส่อ้าย เฮ็ดให้ใจของอ้ายคิดฮอดเจ้าอีหลี เจ้าจอบเบิ่งมาทางอ้าย อ้ายคิดหลายเด้คนดี เฮ็ดแบบนี้เจ้าเป็นย้อนหยัง สวัสดีด้านบนด้วยนะครับผม ตกหลุมฮักฮอยยิ้ม ตกหลุมฮักแววตา เจ้าแนมมามันเฮ็ดให้ใจอ้ายมีหวัง สบตากันมื้อใด อ้ายคิดไปสู่อย่าง อยากสิถามว่าเจ้าคิดหยังกับอ้ายบ่ ช่วยกันมา อ่อยอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้าย อ่อยอ้ายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่ มีใจกับอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้าย อ่อยอ้ายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่ มีใจกับอ้ายแม่นบ่ น่ารักมาก ชูมือสวยๆ เฮ้ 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 ฮู้บ่น้อใจของอ้ายคิดหยังหลายกับเจ้า อยากสิชวนเจ้าไปมองลึกได้บ่ แพ้ความดอนยามเจ้าเด้งหัวใจอ้ายคิดต่อ อย่ามาล้อเล่นกับหัวใจว่างๆ ตกหลุมฮักฮอยยิ้ม ตกหลุมฮักแววตา เจ้าแนมมามันเฮ็ดให้ใจอ้ายมีหวัง สบตากันมื้อใด อ้ายคิดไปสู่อย่าง อยากสิถามว่าเจ้าคิดหยังกับอ้ายบ่ อ่อยอ้ายแม่นบ่ อ่ะ อ่อยอ้าย อ่อยอ้ายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่ มีใจกับอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้าย อ่อยอ้ายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่ มีใจกับอ้ายแม่นบ่ มาฝันในความรู้สึกและใจอ้ายสั่นลึกก็ยังรู้สึกเขิน คิดฮอดแต่แก้มเปิ้นวันละนั่งเบิ่งอีเกิงและใจอ้ายสั่นไหว แล้วเจ้าฮู้สึกจั่งใด เฮาสิได้พ้อกันมื้อใด และอยากชวนเจ้าไปละมองลึกนำกัน มีใครโสดบ้างไหมฮะ ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว น่ารักที่สุด เฮ้ แต่ว่าขอให้อย่าโสดนานนะครับ ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆ นะฮะ เฮ้ เฮ้ ถ้าวันไหนที่ยังไม่เจอเนื้อคู่เราต้องขยันอ่อยหน่อยนะครับผม เอาเพลงผมไปใช้ได้นะฮะ อ่อยอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้าย อ่อยอ้ายแม่นบ่ อ่ะ มีใจแม่นบ่ มีใจกับอ้า แม่นบ่ เอาอ้ายแม่นบ่ เอาอ้าย เอาอ้ายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่ มีใจกับอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้ายแม่นบ่ เฮ้ย อ่อยอ้าย อ่อยอ้ายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่ เฮ้ย มีใจกับอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้ายแม่นบ่ อ่อยอ้าย อ่อยอ้ายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่ มีใจกับอ้ายแม่นบ่ เฮ้ เฮ้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆ นะฮะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม โอ้ งานนี้มีแต่คนสวยคนหล่อเต็มไปหมดเลยนะฮะ แนะนำตัวอีกครั้งนะครับผม โฟกัส กิตติคุณนะครับ ศิลปินจากค่าย YESiAM นะครับ หรือว่า โฟกัส AF12 นะครับ วันนี้ดีใจมากๆ นะครับที่ได้มามอบความสนุกให้ทุกคนที่นี่ แล้วก็โห ลุ้นแทนน้องๆ ที่ทุกคนด้วยนะฮะ